เอาละครับก่อนหนึ่งก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วนะทุกคนก็คืออยู่ในโหมด Hardcore เช่นเคยนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างอาชีพให้ Villager กันนะครับผมโอเคคือใน live stream สดอ่ะผมสร้างไปแล้วอันหนึ่งไว้ทุกคนนี่ครับผมแล้วก็มีได้ไอ้นี่มานะทุกคนโชคลาภหนึ่งนะครับผมแล้วก็พวกนี้ยังไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ตอนแรกอะผมต้องการโชคลาภ3ไว้ทุกคนแต่มันได้โชคลาภหนึ่งมันหาตั้งนานอะผมก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเพิ่มนะครับผมโดยอันดับแรกที่เราต้องเตรียมก็คือจะมี หนังหลักๆเลยคือเราต้องการหนังเยอะมากเพราะว่าอ้อยแถวนี้เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถเอาไปแปรรูปเป็นกระดาษได้ด้วยนะครับผม โอเคแต่ก่อนอื่นเราต้องให้อาหารเจ้าน้องวัวก่อนที่เราจะสังหารโหดนะครับผม โอเค วัวแต่ที่เราให้อาหารเพราะว่าอะไรให้มันขยายพันธุ์ใช่ปะอย่างน้อยมันก็มีลูกเล็กๆอ่ะรอให้มันโตไว้ทุกคนใช่นะครับผมแล้วเราก็ทำการเกิดอุบัติเหตุนะครับผมสำหรับวัวตัวที่โตแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บข้าวก่อนเพราะว่าข้าวผมเอามาทำขนมปังหมดแล้วครับผมไม่มีละ นะครับทุกคนโอเคเราก็ปลูกไปอย่ามายุ่งดิวิลเลเจอร์ออกไปดิระหว่างที่เราสังหารทำให้วัวเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็แบบยังไงอะทุกคนเราอ้อยเกิดพอดีนะครับผมแล้วก็เหมือนเรา AFK อยู่แถวนี้แล้วอ้อยมันก็จะเกิดพอดีนะครับผมใช่ประมาณนั้นนะทุกคนก็ขออนุญาตเก็บข้าวก่อนแป๊บนึงนะครับ คือผมทำฟาร์มอะไรเยอะมากอะตั้งแต่แบบ ผม live stream มาทุกคนผมทำฟาร์ม อ้อยฟาร์มแครอทฟาร์มอะไรเยอะมากนะครับผมฟาร์มอ้อยเรายังไม่ได้ทำนี่หว่ามีแค่ฟาร์มข้าวที่ผมขยายเพิ่มขึ้นตรงนี้แล้วก็ เป็นฟาร์มแกะนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราก็ปลูกไปนะครับผมโอเคผมไปลงเหมืองลงอะไรมาโอ้โหสนุกมากอะ คืนที่ว่าลงไอ้นี่นะทุกคนดูแบบใครดูไลฟ์สดนี้น่าจะสนุกมากนะครับผม โอเคนะครับให้อาหารวัวกันรอขยายพันธุ์นะครับผมตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเจ้าวัวจ๋ามาได้แล้วจ้า โอ้โหดูวัวดิอย่างเยอะเฮ้ยกดผิด กดตีมันเฉย วัว ขอโทษพี่ขอโทษ ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์วัวเดินสะดุดหินตายนะทุกคน นะครับผม ไม่มีอะไรนะ ลูกวัวอย่างเยอะทุกคนดูดิ ดูดิอย่างเยอะ วัวอย่างเยอะ ต่อไปเราก็ต้องการหนังอย่าง ปริมาณมากนะครับผม แต่เราไม่เอาเยอะเท่าไหร่ทุกคน โอเค เรามีหนังกี่อันเรา6อัน เอาสัก12อันแล้วกัน โอ้ย drop แล้วโอเค13อันโอเค แค่นี้น่าจะพอนะทุกคนแล้วก็วัวเราก็เหลือไว้ตรงนี้นะครับผมโอเคขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยโอเค ก็คือผมจะรำคาญเสียงไก่มากอ่ะผมไม่น่าทำฟาร์มไก่อยู่ใต้บ้านเลยทุกคน โคตรรำคาญนะครับผมในระหว่างนี้เราก็ มันฝรั่งเผาโอเค เราได้วัวมาแล้วเราก็ ทำ เราต้องมีอะไรบ้างนะ มีกระดาษเราต้องไปตัดอ้อยอีกโอเคเดี๋ยวเราไปตัดอ้อยกันก่อนทุกคน อ้อยตัดอ้อย นะครับผมเราต้องตัดอ้อยด้วยฟาร์มอ้อยเรายังไม่ทำแบบดีๆเลยนะทุกคนแบบ <laughs> เราต้องมาวิ่งวิ่งเก็บแบบทีละเล็กทีละน้อยเอาแบบนี้นะครับผมโอเคมีฐานด้วย ปุ๊บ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  โอเคตรงนี้เราก็ ไป มันต้องมีอ้อยตกน้ำบ้างแหละนี่บ้านละมีแล้วเราก็เก็บต่อเลยนะครับผมฟาร์มอ้อยเรายังดีที่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราปลูกอ้อยไปเยอะไว้ทุกคนแบบ ผมไม่ขี้เกียจปลูกอ่ะผมก็เดินปลูกบริเวณแถวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคถือว่าดีมากนะครับผม สำหรับที่เราปลูกอ้อยไว้เพราะว่ามันมีหมู่บ้านอยู่แล้วผมแบบมองไว้เลยไงว่าแบบเราจะแลกของกับชาวบ้านตั้งแต่ต้นเกมแน่นอนนะครับผมเพราะว่า เรามีอ้อยแล้วเราก็จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับผมโอเคขอนอนหน่อยนะครับผมแย่งที่นอนแล้วกันโอเค villager ฉันแย่งที่นอนแกแล้วนะ ก็ ปุ๊บปุ๊บ หมู่บ้านนี้จากไม่อุดมสมบูรณ์ครับผมมาอยู่ปุ๊บคือรกเลยทันทีนะครับผม เขาไม่ได้เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคนรกเลยนะครับผมปลูกแบบปลูกเยอะเกินอ่ะดูดิทำนู่นทำนี่ไปแปลงคงแปลงข้าวอะไรอ่ะแต่มันก็ดูอีกมุมนึงถ้าเราแบบมองเข้าไปในเกมจริงๆมันดูอบอุ่นนะทุกคนแบบว่าเรามีสวน เกือบเหยียบผักแล้วเมื่อกี้ โอเคโอเคโอเค ปึ๊บโอเคผู้ได้อ้อยมาเยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปคราฟของข้างบนกันเลยครับผมโอเค คือตอนนี้ผมที่เห็นผมทำเบ็ดตกปลานี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนผมอยากได้อานม้าเว้ยผมอยากขี่ม้าแล้วก็เลี้ยงม้าสักตัวหนึ่งเดี๋ยวว่าว่างๆผมจะวิ่งออกตามหาไบโอมหนองน้ำอยู่ทุกคน ได้นะครับผมโอเคขออนุญาตเราทำกระดาษนะครับผมกระดาษนี่ไงแล้วก็อีกไป น่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะนะครับผมสำหรับสมุดของเรา โอเคนี่ไง9เล่มเหรอ21เล่มเลยป่ะเยอะเยอะเยอะนะครับผมแล้วเราก็ต้องการไม้ฉลับกับไม้อัดไม้ฉลับกับไม้อัดไม้อยู่ตรงนี้ฉลับกับไม้อัดโอเคดูนี้เราจะทำได้กี่อันทุกคน ทำได้5อันนะครับผมเพราะว่า ไม้อัดหมดขอมาทำหน่อยสักนิดนึงนะครับผมโอเค นี่ปุ๊บแล้วก็ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ไม้ฉลับไม้อัดแล้วเราก็ทำไปเลยนะทุกคน ทำที่สร้างอาชีพกันเลยครับผมได้8อันสวย8อันกำลังพอดีเลยทุกคนครบชุดพอดี8อันนะครับผมโอเคตรงนี้เราก็ใส่อาหารการกินเข้าไปก่อนนะครับหลอดนี้เรากินอยู่แล้วแล้วเราข้างบนนี้เราก็เก็บพวกนี้ไปก่อนครับปักสเปรแล้วเราก็ EP นี้เราจะทำก่อนสักกี่ตัวดีวะเอาสัก4อันก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอาไม้อัดกับรั้วนะครับผมไม้อัด แล้วเราก็ต้องเอาไม้อัดกับรั้วเรามีรั้วหรือเปล่าวะไม่มีรั้วว่ะทุกคน ขออนุญาตทำสติ๊กก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วเราก็ต้องทำรั้ว ปึ๊บ48 อันโอ้โห โคตรเปลืองไม้อัดขอไม้อัดหน่อยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม เราก็ต้องไปให้วิลเลจเจอร์เข้านะครับผมโอเคต้องเป็นตัวธรรมดาที่จะสามารถรับอาชีพได้นะทุกคนคือวิลเลจเจอร์หมู่บ้านนี้ไปไหนหมดวะ ขออนุญาตเคาะระฆังเรียกก่อน อ๋อนี่ไงหนึ่งตัวอยู่นี่ ไม่เขาไปไหนหมดอ่ะมีน้อยมากนะครับผมมองว่ามีน้อยมากผมว่าผมจะเอาบริเวณตรงนี้นะทุกคนเป็นที่ ให้เขาได้อยู่นะทุกคน คือตอนนี้เราทำยังไงก็น่าจะทำยังไม่สำเร็จนะทุกคนเพราะว่าจะเรียกว่าไงอ่ะมันไอ้นี่อ่ะทุกคนมันแบบว่าชาวบ้านยังมีน้อยเราต้องขยายพันธุ์ชาวบ้านก่อนเลยถ้าต้องทำให้เขามีประชากรที่เยอะๆก่อนนะครับผมโอเคแล้วตัวนี้รับอาชีพได้หรือไม่ ไม่เดี๋ยวคุณรับอาชีพแล้วถ้าผมต้องการสิ่งที่จะเอาเนี่ยก็สบายสบายเฮ้ยมันไม่ไปว่ะเวอร์ชันนี้ทำยากว่ะทุกคนตามหนึ่งตัวนี้อยู่ตรงเดี๋ยวเราทำเพิ่มก่อนทุกคน แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่งโอเค โอเคนะครับผมไม่ให้เขาสามารถได้ออกนะทุกคนเราก็จะทำชั่วคราวไปก่อนนะทุกคนได้นะครับผมเราก็จะทำชั่วคราวไปก่อนปุ๊บเราก็วางรั้วปิดนะทุกคนเวอร์ชันนี้เราก็จะทำแบบ นี้ไปก่อนนะครับผม อ้าววางปิดอีกแล้วผมว่าเราเอามาทำวางให้หมดเลยดีกว่าทุกคนแล้วเราก็ค่อยล่อเขาเข้านะครับผมโอเค น่าจะ work ถ้าเราค่อยล่อเขาเข้านะทุกคน ผมต้องทำหลังคาทำอะไรด้วยนะครับ ไอตัวนี้มามองอะไรเนี่ย เอ็งมีอาชีพแล้วคือเราเหลืออีก4อันใช่ปะถึงหรือเปล่า ปุ๊บ1บล็อกแล้ว2ล็อกที่2ล็อกที่3ก็ล็อกที่4โอเคครบทุกล็อกแล้วทุกคนตอนนี้ เฮ้ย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  มาแล้วโอเคล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอามาเก็บอันไหนวะเมื่อกี้ อันนี้หรือเปล่าหรืออันข้างในวะ เดี๋ยวลองทุบบอกก่อนทุกคน โอเคเขาน่าจะเก็บอันข้างในนี้นะครับผมโอเค แล้วกูเข้าไม่ได้ โอ้โนอยากอยู่ในนี้ออกมามันไม่ใช่ที่มึงเอาอาชีพตรงนี้ออกมา ตรงนี้เราปิดไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ให้ใครเข้าไปนะทุกคนตอนนี้ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ โอเคแล้วบริเวณตรงนี้เราก็จะล้อมรั้วนะทุกคนเดี๋ยวเจอจะมาวะเดี๋ยวผมต้องเปิดทางไว้ให้ก่อนสักทางนึง ปึ๊บ เอ็งเลือกเอาเลยไอ้หนุ่มเนี่ยมันเดินไปด้านหลังแล้วมันก็รับโอ้โห มา จะเล่นกับกูแบบนี้ใช่ไหม มา บอกให้หมดอะ สะท้อนหนึ่งมาจากไหนอะ เอาดิกูทุบบอกให้หมดอะนี่เราก็ปิดขึ้นมาหนึ่งบล็อกมึงไม่กล้าสู้กูหรอก เอาดิ ทำเพิ่มก่อนนะครับผม โอเคทำแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ นะครับผม ก็บริเวณตรงนี้ อือฮึ ไม่ใช้ได้แล้วก็ ที่มันไปรับตรงไหนนะ แล้วก็วางใหม่นะทุกคนมันน่าจะหายแล้วตอนนี้คือมันเดินมาด้านหลังแล้วมันก็ฉกเอาไปเลยอะเดี๋ยวเจอหมู่บ้านนี้มันได้สะท้อนหนึ่งมาด้วยนี้ได้เราค่อยมาทุบวางทุบวางทีหลังนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ต้องปิดไว้ก่อนนะทุกคนแล้วเราก็จะไปเอาอาชีพมาวางไว้ให้หมดนะครับผมแล้วก็ เราต้องทำเตียงให้ NPC ในหมู่บ้านเนี่ยอยู่แบบ ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็เราต้องมีขนมปังให้เขาด้วยนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางเตียงบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมโอเคโอเคโอเคแต่มันจะมืดละเราก็ต้องนอนด้วยโอเคนะครับผมแล้วก็ อีก4อันอยู่ตรงไหนเอ่ยอย่าบอกนะโอ้โหเก็บใส่กล่องม่วงอีกแล้วผมอะโอเคเดี๋ยวไปนอนตรงนู้นก็ได้ปะ เขาไม่อยากให้นอนเสียใจว่ะทำไมไม่อยากให้เรานอนลืมแป๊บนึงเราต้องเอารั้วปิดด้วยนี่ว่ะ เอารั้วปิดด้วยเอารั้วปิดด้วยโอเค9อันน่าจะพอนะครับผมสำหรับ4บล็อก5บล็อกของเรานะทุกคนโอเคโอเคเราก็รีบไปวางกันเลยครับผมเสียเวลามาเยอะมากแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเจ้าตัวนี้จะเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าไอ้หนุ่ม พี่อยากให้เองเข้านะนอนก่อนนะครับผมตอนนี้เสื้อเขียวตรงนี้นี่คือแบบชอบนอนใช่ปะลุกตื่นมาเข้าได้แล้ว มาใครจะเข้าอ่ะเข้าเข้าตอนที่ผมอยู่นี่รีบเข้าอ่ะแล้วก็วางตรงนี้วางตรงนี้ คือเราทำเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเหลือแค่ให้เขามาเข้ามาอยู่ในล็อกพวกนี้นะครับผมอาชีพเนี่ยอาชีพไหนก็ได้เอาเข้าก็ได้โอ้โหเกือบปิดได้แล้ว เอาไป จ้า ผมต้องทำรางรถไฟหรือเปล่าวะเนี่ย เร็วๆตอนที่กูอยู่เนี่ยมึงจะได้ไม่ได้วิ่งหนีไปไหน จ้า มันพูดยากนะเนี่ย เอามาขนมปังเนี่ยเอา อยากอยู่เดี๋ยวกูปิดไว้ให้ก็ได้ ปิดไว้ให้ก็ได้อ่ะปิดไว้ก่อนนะ อ่ะปิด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 นะครับผม โอเค เราต้องรอจังหวะดีๆนะทุกคน นี่ ความนรกของเรา <laughs> เรียนรู้ว่าเราไม่พอนะทุกคนแล้วก็ ถ้าฟาร์มเราได้ประมาณนี้แล้วก็ถือว่าดีนะผมแต่ว่า เราต้อง ไปขยายพันธุ์ชาวบ้านให้เยอะกว่านี้นะครับผมโอเคเราต้องขยายพันธุ์ให้ได้เยอะกว่านี้แล้วเราก็ต้องขนแกะเรามีเยอะเราต้องทำเตียงประมาณ30เตียงได้ทุกคน ใช่30เตียงนะครับผมแล้วเราก็วางให้แล้วก็ทิ้งขนมปังให้นะครับผมแล้วเราก็จะทุบเตียงทุบบ้านให้เขามานอนรวมกันกระจุกเดียวนะทุกคนเวลากลางคืนครับผม แม้กระทั่งบ้านผมด้วย นะครับผมโอเคเราต้องไปตัดขนแกะเพิ่มอีกนะครับผมตัดขนแกะตัดขนแกะโอเคเราต้องไปตัดขนแกะก่อนนะทุกคนปึ๊บปึ๊บแล้วก็ข้าวเราน่าจะพอที่จะทำขนมปังนะครับผม หรือไม่ก็แครอทก็ได้มั้ง เห็นที่เขาทำกันแครอทก็ขอสักชุดหนึ่งได้ไหม ตอนนี้ต้องการขนแกะปริมาณมากนะครับพืชผมก็ตัดไว้เยอะแล้วนะครับผมโอเคได้56โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วเราขึ้นมาตรงนี้เราก็ขออนุญาตเก็บข้าวเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าต้องเอาไปทำขนมปังนะครับผมก็จะไม่มีอะไรกินเศร้าใจว่ะทุกคนโอ้โหเอาแล้วไก่มาอะไรเนี่ยผมเมล็ดผมไม่ให้หรอก วันนี้เราใจร้ายหน่อยเว้ย เราไม่ให้เมล็ดใครเว้ย โอเคโอเค มันโตช้าว่ะอะไรไม่รู้ทุกคนมันชอบโตช้ากัน พวกข้าวพวกนี้ โตช้ามากๆพี่ไม่ชอบแล้วหนุ่มนะผมอุตส่าห์เอาแสงแบบท็อตปักให้อย่างดีอ่ะมันไม่เกิดเร็วกันนะ ตรงนี้ก็โตแล้วนะครับผมอาจจะเวียนหัวหน่อยนะทุกคน <laughs> ว่าเราต้องรีบเก็บนะครับผม เก็บรีบปลูกมันจะได้ไม่เสียเวลาเรานะครับปึ๊บโอเคเราก็ต้องกลับไปทำเตียงนะครับผมทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้สร้างแบบล็อกให้สำหรับวิลเลจเจอร์เข้าไปทำอาชีพแล้วทุกคนแค่ขยายให้มีประชากรเยอะกว่านี้หน่อยนะครับผมโอเคแล้วเราก็จะได้ที่แลกสมุดพาร์ทแล้วทุกคนขอไม้หน่อยจ้าขอไม้หน่อยแล้วเราก็ทำเตียงได้เท่าไหร่เอ่ยผมต้องเก็บเมล็ดเข้าไปก่อน โอเคแล้วก็ที่ตัดขนแกะ ไม้หมดโอเคได้อยู่ได้อยู่ไม้หมดแต่เราต้องเอาไปวางก่อนทุกคน ขออนุญาตวางก่อนนะครับผมตอนที่ผมวางนี่อาจจะวางไม่เป็นระเบียบหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร วางไปเถอะ ปึ๊บ วางให้มันเท่ากันหน่อยจะได้ดูสวยงาม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เจ้าวางผิดอยู่เรื่อยไม้เรามาแป๊บเดียวเราถลุงจะหมดแล้วทุกคน เรามาแป๊บเดียวถลุงจะหมดแล้ว ได้อีก11เตียงครับผมเฮ้ very good นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่11เตียงนะครับผมแล้วก็รวมเตียงในหมู่บ้านนี้น่าจะถึง30เตียงอยู่นะทุกคนแต่ผมต้องไปทุบมาวางไว้ที่เดียวกันวะใช่นะครับผมโอเคเตียงจากบ้านเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้วิลเลจเจอร์ขึ้นไปนอนที่อื่นให้แบบ คือนอนรวมกันเพราะอะไรทุกคน หนึ่งคือมันจะได้พบหน้ากัน ใช่ครับผมแล้วเรามันจะได้แบบเบลอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันนะครับผมโอเค เราก็ต้อง วางไป ทุกบ้านจริงๆนะทุกคนย้ำนะครับผมว่าทุกบ้านทุกที่นะครับผม ตรงนี้ก็มีเตียงเราก็ทุบไปก็บ้านข้างบนนี้ค่อยเอาทีหลัง เอาหลังอื่นก่อนแล้วกันเนี่ยถึงแน่นอนเนี่ย10หลังก็มี10หลังเตียงนอนบ้านไหนที่เราเข้าแล้วเราก็จะเปิดประตูบ้านไว้นะผมเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะทุกคนเอาไปใช้โอเคบ้านนี้แปลกว่ะไม่มีเตียงแล้วนอนกันยังไงวะเนี่ย บ้านหลังนี้เราเข้าแล้วเหลือฝั่งนี้ เรายังไม่ได้เข้านะครับผมมีเตียงอยู่แล้วก็มีกล่องอ้าวแล้วกล่องนี้ผมยังไม่ได้มาดูเลยโอเคเราต้องขโมยให้หมดนะผมโอ้โหบ้านนี้มี2เตียงเลย แล้วของก็จะเต็มตัวแล้วจังหวะนี้ โอเคขออนุญาตเอาไปวางก่อนทุกคนของเต็มตัวแล้วนะครับผมโอเคเราก็วางเตียงกันต่อกันเลยครับผมจังหวะนี้ ไม่น่ามีอะไร ยากไปกว่านี้แล้วทุกคนบอกแล้วน่าจะถึง30เตียงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเตียงเพิ่มกันดีกว่าทุกคนผมต้องรอให้เขานอนก่อนแล้วผมก็ระหว่างนี้ผมก็จะเก็บข้าวทำขนมปังแล้วก็นอนตื่นปุ๊บผมก็จะทิ้งข้าวทิ้งขนมปังให้นะทุกคนเราจะได้เช็คประชากรด้วยว่าประชากรวิลเลจเจอร์เรามีเท่าไหร่นะครับผมโอเคครบแล้วนะครับผมแล้วก็เอาของที่เราจะใช้ออกมา ตรงนี้ก็ เนี่ยนอนแล้วหนึ่งนะครับผมโอเค เราค่อยโยนขนมปังให้แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะได้ เฮิร์บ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 กันนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็เก็บไปก่อนนะทุกคนนะฮะขอทำขนมปังก่อนนะครับผมได้มาอีก43สวยอยู่แบ่งกันออกมาได้แบบนี้แบบนี้แล้วเราก็แบบนี้ แบบนี้โอเค ได้หลายคนอยู่นะเนี่ยเอาแล้วมันนอนตรงไหนกันวะ หรือมันไม่มีท็อตมันเลยไม่กล้ามานอนเราก็ลืมนึกถึงเลย เราทำท็อตก่อนทุกคนท็อตคอมทำท็อตทำท็อตทำท็อตนะครับผมเราลืมทำท็อตให้ว่ะ I'm sorry bro เดี๋ยววิลเลจเดี๋ยวซอมบี้เกิดแถวนี้มันก็กลัวใช่ป่ะ อ๋อมันแล้วมันไปรวมกันอยู่ไหนวะ ยังไงมานอนแล้ว มีแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นที่ไม่มานอนตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเขามีอาชีพรักษาหมู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมบริเวณตรงนี้เราก็ปักท็อตไปแค่2ตัวตรงนี้ใช่ปะ ไม่ได้ขึ้นมานอนเขาทำอาชีพเหรอไม่ได้ทำนี่ทำไมไม่ขึ้นมานอนอ่ะแล้วก็ตรงโน้น1ตัวทำไมไม่ขึ้นมานอนกันนะ เก็บไหม เก็บโอเคแล้วก็ตรงนี้ เก็บไหม เก็บโอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วย เก็บปะ โอเคอย่าไปแย่งเขาไอ้หนุ่ม โอเคนะครับผม แล้วมึงก็นอนบักกันแบบนี้เลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้ตัวข้างล่างด้วยนะครับผมเขาจะได้มีแบบ ไอ้นี่กันนะทุกคนโอเคเอาไปอีกอันนึง โอเค น่าจะได้กันทั่วหน้าแล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็มี skeleton ธนู enchant ดีไกล โอเคเกือบตุย แล้วฝั่งนี้ยังไม่ไปไหนอ่ะพี่เอาขนมปังมาให้อ่ะเอาไปดิเอา ไปเก็บปุ๊บโอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนนะทุกคนตอนนี้เช้าแล้วเช้าแล้วนะครับผมก็รอดูนะครับผมเขาจะมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห ใต้แสงจันทร์ นะครับผม คนดูครับผมสองฝั่งเลยเป็นไงฝีมือปะ <laughs> ขอแค่มีเตียงแล้วก็มีขนมปังให้เขานะอันนี้ไง เด็กเล็กแดงออกมาแล้วเห็นปะ ออกขยับออกดิอันนี้เห็นปะมีไอเด็กออกมาแล้วก็เอาไปทั่วเลยนะเราเนี่ย เอาโห นี่ไง ออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วทุกคนเราต้องขยายประชากรให้ได้มากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง เอาเหมือนกำลังรักกันแล้วก็โมโห โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ EP นี้นะครับผมแล้วก็คอยติดตามด้วยนะครับผมว่า EP หน้าผมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะบ๊ายบาย